ส่วนสุดท้ายของอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายงานการตรวจสอบและระวังการจัดการพลังงานของจริงนะครับ อันนี้คือรายงานฝั่งผู้ตรวจละนะครับ ก็หน้าปกผมก็ทำอย่างนี้แหละก็ทำสวยๆประมาณนี้นะไปยืนหน้าโรงงานเขาถ่ายรูปปุ๊บก็ใส่รายงานเลย คือวันจริงที่เราทำก็คือ เราเตรียมข้อมูลไปบางส่วนแล้วคือเราทำไฟล์ไปบางส่วนแล้วนะครับ จริงๆไม่บางส่วนนะ 70-80% แล้วล่ะ เสร็จแล้วเวลาเราไปเราก็เอาคอมไปตั้งเลย เอาปรินเตอร์ไปตั้งเลย นะครับแล้วก็นั่งประชุมกันไปไล่กันไปว่าเราตรวจเจอนี้แก้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับคุยกับโรงงานไป แล้วก็ช่วงกลางวันก็จะเป็นการแก้ เสร็จตอนบ่ายก็พอแก้เสร็จเรารวบรวมแล้วเราก็สรุปให้เขาฟัง นะครับ มันก็เลยจะเสร็จเลยภายในวันนั้นน่ะก็เหลือแค่รอ ทิ้งไว้ให้เขาเซ็น นะครับคือถ้าผู้มีอำนาจเซ็นของเขาอยู่ตรงนั้นเลยเราก็จะได้ลายเซ็นเลย ถ้าไม่อยู่ก็ต้องทิ้งไว้ให้เขาแล้วก็พอเสร็จก็วานให้เขาช่วยสแกนส่งกลับมาให้ด้วย อันนี้ก็คือเนี่ยเขาก็สแกนเขาส่งกลับมาให้เรานะครับ เนี่ยของจริงก็จะเป็นอย่างนี้ครับเมื่อกี้เราเห็นฟอร์มเปล่าใช่ไหมเนี่ยเราก็จะมีเนี่ยบอกว่านายคนไหนนะครับไปตรวจ หมวดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเซ็นกำกับไว้นะครับ แล้วก็เซ็นข้างล่างด้วย ไปสัมภาษณ์ใครมานะครับก็เนี่ยขอชื่อเขาตำแหน่งแล้วก็เซ็นชื่อเห็นไหม แล้วก็มาตรงนี้คือรายงานส่วนที่6ที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม ที่ว่าเป็น Executive Summary อ่ะที่เป็นบทสรุปผู้บริหารน่ะก็จะขึ้นมาก่อนเลย ก็เนี่ยครับผู้ตรวจจริงๆในคณะมี4คนแต่ตอนเซ็นมีที่ให้เซ็นแค่3ชื่อก็เซ็นแค่3ชื่อนะครับ โรงนี้ผ่านแบบไม่ต้องแก้ไขไม่มี minor ไม่มี major อะไรทั้งสิ้นนะครับก็ติ๊กแบบนี้งั้นตรงที่รายงานว่า minor major ยังไงก็จะข้ามไปเลยไม่มีอะไรนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็สรุปว่า8ขั้นตอนเขาสอดคล้องหมดนะครับ แต่ว่าข้อไหนมีคอมเมนต์เนี่ยเราก็จะแยกออกมาให้เขาดูตรงนี้นะครับ โอเคไหม เนี่ยตรงไหนมีคอมเมนต์เราก็จะแยกให้เขาดูนะครับ จากนั้นก็ ไอตัวที่ผมบอกว่าไม่รู้มันทำไมจะต้องมี2ใบอ่ะนะครับ ใบหนึ่งก็เซ็นว่านี่ฉันเข้ามาทำงานจริงๆนะ โรงงานเก็บไว้คนหนึ่งใบหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งคือนี่ฉันเข้ามาทำงานจริงๆนะแล้วก็อันนี้เป็นฝั่ง ผู้ตรวจเป็นคนเก็บ แต่สุดท้ายมันก็วิ่งมาอยู่ในรายงานเดียวกันนี่แหละผมก็เลยไม่รู้ว่ามันจะให้เซ็น2ใบทำไมนะครับ ถัดไปเป็นอะไรเอ่ย เป็น checklist มโหฬารไหมเนี่ย เยอะมากอ่ะเนี่ย ดูดิ เนี่ยผมก็จะต้องไปติ๊กไงว่าสอดคล้องไม่สอดคล้องคือพอดีโรงนี้มันสอดคล้องหมดแหละก็ติ๊กไปเรื่อยเลยเนี่ย นะครับขั้นที่1ขั้นที่2เนี่ยผมก็ติ๊กไปเรื่อยแล้วก็มีคอมเมนต์ก็ใส่ไปนะครับ โอเคไหม เม้นไปเรื่อยนะครับตรงไหนมีคอมเมนต์ใส่ตรงไหนมีคอมเมนต์ใส่เนี่ยอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องมิเตอร์ย่อยอย่างเงี้ยนะครับ มีไหมหน้างานจริงๆมันไม่ได้แบบราบรื่นหรอกนะคือตัวเลขพวกนี้ มันต้องไปจูนหน้างานอีกนะ คือบางทีแบบรายงาน2ส่วนนั้นสองตำแหน่งในรายงานที่เขาส่งมาในไฟล์ที่เขาส่งมาไม่ตรงกันเงี้ย เราก็ต้องโน้ตไว้แล้วก็ไปเช็คหน้างานซึ่งอันนี้ก็ต้องไปนั่งแก้กันอยู่พักหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมอ่ะดีเลยแหละอันนี้คือทำงานสบายอ่ะ ให้ดูตัวอย่างก็เป็นประมาณนี้เนี่ย checklist ก็จะเยอะๆอย่างนี้แหละครับเป็น 40-50 หน้านี่แหละ รายงานนี่หนาเท่าไหร่เนี่ย60นะ ก็เนี่ยครับพอเสร็จแล้วเราก็เนี่ยปริ้นพวกนี้แหละครับให้เขาดู พอตกลงกันเสร็จปุ๊บก็เซ็นแล้วก็ทิ้งไว้บอกว่าไปขอลายเซ็นผู้มีอำนาจแล้วก็ สแกนส่งคืนเรามาด้วยนะประมาณนี้ พอเห็นภาพไหมเนี่ย เบื่อยังกฎหมาย8ขั้น ยังจำได้หมดไหม นะลองไปดู ผมยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะ ว่า คือสอบโอเพ่นน่ะมันเอาเข้าหมดได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าทำไงคุณจะไม่แชทกันเนี่ย สงสัยผมต้องไปหาเครื่องแจมสัญญาณแบบที่ ผู้ชุมนุมโดน เขาอ้างว่าไม่มี แต่ว่าผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเครื่องแบบนี้ไง นะคือมีอยู่นะมหาลัยบางที่เขาไทยนะ ในห้องเรียนอย่างเงี้ยเขาก็ติดเครื่องแจมสัญญาณนะคุณเข้ามาเนี่ยถือโทรศัพท์ไปเถอะใช้ไม่ได้หรอกก็มีอยู่ เดี๋ยวไปคิดก่อน ว่าจะทำยังไง
ถึงบทไหนคะอาจารย์
ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ออกข้อสอบเลยอะ
น้อยๆทุกอย่างเลย
ว่าสอนถึงไหนว่าจะออกถึงนั่น งั้นก็ วันนี้ประมาณนี้นะคราวหน้าจะเริ่มขึ้นเทคนิคแล้วนะครับก็จะได้ไม่เบื่อนะครับเจอกันคราวหน้า